วันนี้หญิงเปิดคลิปด้วยผัดไทยกุ้งสดค่ะ อ่าจริงๆอยากโชว์ถั่วงอกที่เพาะวันก่อนค่ะ นี่นะคะ สามวันที่หญิงเพาะไว้ค่ะ วิธีการเพาะก็เมื่อคลิปก่อนเลยที่หญิงได้แสดงไว้ ก็รดน้ำทุกๆวันค่ะ นี่ค่ะใช้วิธีการเบ่ง หญิงไม่ได้ใช้วัสดุในการปลูกใดๆเลยนะคะ ใช้แต่น้ำเปล่าธรรมดาเลยค่ะ ข้อดีของการที่เราไม่ใช้วัสดุในการเพาะนะคะ ก็คือเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาในการล้างเลยค่ะ อันนี้ถ้าเพื่อนๆสะดวกที่จะตัดรากก็ตัดได้นะคะ แต่ว่าหญิงก็ไม่ได้ตัดนะคะ รากมันยังสั้นอยู่ค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการให้ต้นอวบอ้วนนะคะ เพื่อนๆก็จะต้องหาอะไรทับเอาไว้ หรือว่าวางซ้อนทับกันค่ะ แต่หญิงไม่ได้ซ้อนทับนะคะ ต้นก็เลยผอมๆ ภาชนะนะคะ เราก็ล้างเก็บไว้ได้ค่ะ นี่ก็วิธีการล้างนะคะ ใช้น้ำเปล่าธรรมดานี่แหละค่ะ ล้างสักสองสามครั้งนะคะ ก็สะอาดแล้ว เปลือกก็จะหลุดออกไปค่ะ ถ้ายังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพื่อนๆมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์ไว้นะคะ เดี๋ยวหญิงจะมาตอบให้ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ